หน้าหลังหัวใจไทย น้องเอเลมี่ ที่โชว์ล่าสุดซึ้งหมอลำคลิป ซึ่งโจ๊กทำเป๊ะมากลูก หลังจากที่ซาร่า ราทิกินีก็ได้เปิดตัวลูกสาวคนที่สอง น้องเอเลมี่ อย่างเป็นทางการเมื่อเธอนั้นได้ออกมาออกมายอมรับว่าและได้เปิดภาพลูกสาวให้ได้ชมกันแล้วนั้น ความน่ารักน่าเอ็นดูจำม่ำสุดๆได้ความรักมาจากพี่ๆหลายคนที่เตะไปเต้น และวันนั้นเราจะพาไปชมความน่ารักของน้องเอมิลี่ครั้งน้อยครั้งน้อยหัวใจไทย ที่โชว์สเต็ปเต้นซึ่งบอกเบาๆ บอกได้เลยว่าใครเห็นก็ต้องหลงน้องน้องน้องหนักมากตัวตัวแค่นี้ซึ่งเป็นแค่จะน่ารักขนาดไหนไปชมกันเลยจ้า